ตอนนี้แขกของเราใส่ชุดว่ายน้ำ
ดูเบา
นั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีเด็กอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ
นั่นห้อยขา
ใช่ใช่ คนอื่นก็โตกันหมดแล้ว
โตกันหมดแล้ว
แขน
เออ
อ๋อต้องใส่อันนี้ก่อน
อ่ายังว่ายน้ำไม่เป็น
สระนี้ลึกเมตรยี่สิบ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีตรงนี้นิดนึงที่ตื้นๆ
แต่ว่า จะบอกว่าอันนี้เป็นการใส่ไอ้นี่ครั้งแรกเลยนะ
เหรอนี่ซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ยังไม่เคยว่ายแบบนี้
ปกติใส่ห่วงยางเหรอคะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มัน
มันลอยไหม
มันลงลอย
มันลอยใช่ไหม อ่ะลองออกไปอย่าไปไกลมาตรง
ลอย
ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ได้อยู่อ่าได้อยู่โอเค
นี้ว่ายมาหามามาว่ายมาหา โอเคไหม
โอเค อ๋อวันนี้เป็นวันแรกที่ใส่ปลอกแข
ใช่อันนี้อันใหม่บอกอันใหม่
น
ทุกทีจะเป็นห่วงแบบพยุงตรงช่วงอก
อ๋ออ๋อ
อันนี้อันโตแล้วไหนพุ่งจรวดให้ดูหน่อยได้ไหม
ตีขาตีขา
โอ้ จรวด
อ่านี่เราอยู่ในห้องกินข้าวมองออกมาเห็นน้องเกลนว่ายน้ำ
สบายใจนะ
นี่ของเบบี้เกลนนะคะลุงอู่ทอดให้
อ่าหูยน่าทานมากเลยอยากแย่งเด็กกินเลยค่ะ
อยากแย่งเด็กกินนี่ไงเอาซ่อมไปเผื่อ
โอ้ยเบบี้แกนลงไปแล้วเหรอ
เบบี้เกลนลงมาแล้วนั่นไง
ลงไปแล้ว
สนุกไหม
นี่ค่ะ
อ่า
ลุงอู่ทอดเฟรนช์ฟราย
มีเฟรนช์ฟราย
เย็นนี้
เพราะว่า
ให้ด้วย
เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกินกันเหรอคะ
ใช่
ใช่เดี๋ยว
อ๋อนี่อะไรคะ
เฟรนช์ฟรายอันนี้อยู่นอกเหนือเมนูนะเพราะว่าทำให้เกลนกินเกลนบ่นหิว
โอ้ ของเด็กๆอ๋อ
เอ้ย
โอ้ยเย็นเป็นไฟไหม
ดูสิ เล่น เฟรนช์ฟรายเร็ว
ล่อเร็วล่อเร็ว
แลบลิ้น
ดูหน้าตา
แลบลิ้นใหญ่เลย ไป
เป็นไฟให้อาหารปลาหน่อยแอนเนาะ ฮะ
อาหารปลาเดี๋ยวแม่ต้องใส่ข้าวเยอะเลยนะมันร้อนอยู่
ร้อนอยู่
ร้อนอยู่ลูกรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึง
มาแล้วปลาปลาตัวน้อยร้อนอยู่เป่าก่อนนะ
เอามาเป่าทีหลัง ฮะ
อร่อย
ร้อนไหม <laughs> โอ้คนนี้มีความสุขสุดแล้วมั้งเนี่ย
สนุกสุดแล้วใครไม่สนุกเจนสนุก
<laughs> ชอบไหมชอบซัมเมอร์ไหมครับ
น่ารัก
น่ารักซัมเมอร์เอาเปิดเปิดได้แต่หนูอย่าเอามือไปโดนข้างบนนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันร้อนมากมันเป็นที่ให้ความอบอุ่นแก่ซัมเมอร์มันเป็นแบบ
อ๋อน้องยังเป็นนกเด็กอยู่
โกกใช่โกก
มีน่าว่าทำไมถึงต้องปิด
เออปิดให้มันอุ่นๆเนี่ยตรงเนี้ยร้อนจี่เลย
อืม
เนี่ยดูสิยังบินไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็เริ่มบินแล้วแล้วบินมั่วๆถึงได้ตกน้ำไป
<laughs> ใช่ บินแบบ landing ไม่ได้
ใช่
น้อง landing ไม่เป็น
ใช่
ใช่น้องยัง landing
น้องยังลงจอดไม่เป็น
น้องจอดลงในน้ำเลย <laughs> น้องเพิ่งอายุสองเดือน
แต่ว่ามันบินขึ้นเป็นเหรอ
บินขึ้นเป็นแต่ลงไม่ค่อยเป็นครับ
บางทีก็ลงได้
ใช่เลยลงลงวันนั้นขึ้นไปเกาะบนฟ้าแล้วลงไม่ได้
อืม
ขึ้นได้ลงไม่ได้ต้องไปรับลงมาต้องปีนขึ้นไปรับลงมา
<laughs>
อยากออกเนี่ย เดี๋ยวปอจะป้อนข้าวน้อง น้องเกณฑ์จะดูไหม น้องเกณฑ์จะป้อนไหม ป้อนเป็นไหม
ป้อนเป็นไหม
ก็แค่เปิดกรงเล็กๆอ่ะ
ไม่ต้องมีใช้ลิ้นป้อนอย่างนี้
อ๋อยังยังยังป้อนแบบนี้อยู่
ต้องป้อนลูกป้อนอยู่ อันนี้แค่หัดแทะเฉยๆ
มีอะไรกินไหมคะเด็กจิ๋ว
อันนี้ลาซานญ่านะคะ แล้วก็มีกุ้งน้ำขาม
ซอส
เอาใหม่นะ
แล้วก็
กุ้งอะไรนะ
อะไร กุ้ง
พูดไม่ถูก ซอสมะขาม
ซอสมะขาม แล้วก็มีปูผัดน้ำ
พริกเหลือง
ปูผัดพริกเหลือง แล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็มีไก่ orange chicken แล้วก็มีกุ้งผัดวุ้นเส้นที่ป้าลืม
กุ้ง
กุ้งอบวุ้น
ใส่เต้าหู้
อบวุ้น
เส้น
เอากุ้งอบวุ้นเส้น
เส้น อ่ะอย่างนี้
ช่วย
อย่างนี้
รีวิวให้ด้วยนะ
มาเด็กชิมลาซานญ่าป๊าป๊าก่อนมา หนึ่งสอง
น่ากินมากอ่าลาซานญ่า น้องเกรนชิมลาซานญ่าปูเร็ว
จิ๋วคราวนี้อาจจะเพิ่มไอ้นี้ไปหน่อยอ่า
เอาไหมเอาไหม
ซอสตัวซอสขาวอ่ะดูสิมันดี
เอาข้าวไหม
อ๋อ white sauce
ขึ้นไหม
ลองอยากลองมันจะมีเส้นแบน
ด้วย
เขาเรียก bechamel sauce
ค่ะ
ๆ ลองแกะทีละอัน
โอเค
ไม่เป็นไรเอาเลย
มาเดี๋ยวชิมให้นะป๊าป๊า ให้ครบทุกอย่าง
หน้าตาดี
ให้ครบทุกอย่าง
ปกติเกรซกิน ลาซานญ่าไหมคะ
กินค่ะปกติมีร้านในพารากอนอร่อย
อ๋ออันนี้อร่อยกว่าอีกพูดเล่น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 
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ล้มแชมป์ล้มแชมป์
หนึ่งสอง เอ้ยร้อน
ร้อนระวัง
ไม่ถึงร้อนอ่ะ
เพิ่งออกจากเตาอบ เป็นไง
ร้อนมากอืม
ร้อนมาก อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ควันขึ้นเลย
ควันขึ้น
อ่ะช่วยกันรีวิวด้วยฮะอาหารเป็นไง
ได้ค่ะเดี๋ยวจะชิมปูผัดพริกเหลืองก่อนนะคะ
แก้มือได้ไหมคุณแม่ดูสิ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมไม่ใช่อร่อยกว่าเดิมเหรอ
ไม่กล้าวิจารณ์อ่ะเขาที่เราวิจารณ์แล้วดราม่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
เผ็ดเขาบอกว่าแม่กินเผ็ดไม่กินเผ็ดแล้วบอกไปว่าป๊าอะไรอย่างเงี้ย
เผ็ด
อ้าว
แล้วมันเผ็ดจริงๆอ่ะ เค็ม
เค็มเหรอ
ว่าอีกแล้ว
อร่อยไหมอร่อย
นี่ขอชิมเอาเลย
ลาซานญ่าอร่อยมากเลยค่ะ
อ่านี่เป็นไงน้องเกรนน้องเกรนบอกยังไม่เคยกินลาซานญ่า
อืม จริงเหรออร่อยเหรอครับ
โอ้โหชูนิ้วให้เลย
ยกนิ้วให้เลยเหรอ
น้องเกณฑ์อร่อยกว่าแฟมไทม์ไหม อ๋อจริงเหรอ
โห รีบพยักหน้าเลย
เชื่อได้ไหมเนี่ย
อืม orange chicken อร่อย
อืม
อืมอืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่ะพี่เกณฑ์อร่อยไหม
นี่เดี๋ยวจะชิมเต้าหู้
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวแม่แอน
เต้าหู้อันนี้ซอสอะไรนะคะ
ซอสซอสซอสหวานแล้วกัน
ซอส ซอสหวานเต้าหู้หวาน
เอ้ยไม่ซอสด้วยเหรอ
อร่อยมาก
ไม่เป็นไรหรอจิ้มได้เหรอ
เต้าหู้นี้ผสมกันระหว่างสองเมืองนะราชบุรีกับมินบุรี
คือจริงๆจะไปซื้อเต้าหู้ราชบุรีเราใช้ประจำไงทีนี้เนี่ยเขาหมดเขาก็เลยมีเต้าหู้มีนบุรีแต่เดินมาอีกร้านนึงมีก็เลยเอามา
อืม อร่อยนะ
mix กัน
ปนกัน
กรอบไหม
มันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
แต่มันเย็นอ่ะ
มันเย็นแล้วเพราะว่ามันทำไปพักหนึ่งแล้วไม่รู้
อืม
ไม่รู้ว่ามันปนกันเลยไม่รู้ว่าไหนเดียวกัน แต่ราชบุรีน่าจะดีกว่า
อร่อยนะอันเนี้ยเต้าหู้อ่ะ
อร่อยไหมชอบอืม
ชอบเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจะชิมซอสมะขามนี่นะอันนี้ทำครั้งแรกนะกุ้งซอสมะขาม ทำครั้งแรกแต่ orange chicken นี่ทำหลาย
หน้าตาเป็นไง
เหมือนของลูกไก่ทองเหรอ
ครั้งแล้ว
ปูเนี่ยเหรอ
กุ้งอ่ะ
ปูเหรอไม่เหมือนอันนี้อร่อยกว่า
ตักไก่อันนั้นให้หนูด้วยได้ไหม อืมอร่อย
เดี๋ยวนะ
ปูเค็มมากเหรอคุณแม่
มันเราว่าเค็มนะ
กินกับข้าวพอดีไหม
อืมกินกับข้าวได้
เอาแม่ไม่เสิร์ฟข้าวเหรอให้แขก
เอานี่ไงข้าว <laughs> ชิมกลับอยู่
ข้าวข้าวมั้งครับอ่ะ
หนูค่ะ
อืม
อืม
ให้น้องพิมพ์ก่อนเลย
อ่ะ อ่ะ
เหลือตักเวียนกันมา
วันนี้เดียวพอเดี๋ยวนะคะ
ก็มีนะ
ไม่วางมามาค่ะไม่เป็นไร
โอเค
เอาไหม
อืมยังไม่ได้ชิมกุ้งวุ้นเส้นเลย
อืมไปอบต้นหอมนะ
อืมกุ้งหอมมาก
กุ้งดีนะพี่อูแต่กุ้งซอสมะขามมันซอสมันรัดตัวกุ้งไปนิดนึงอ่ะมันแน่นอ่ะ
ซอสเข้มไปใช่ไหม
ซอสมันเข้มข้นไปหน่อยแต่ว่ารสชาติโอเค
เอาเดี๋ยวโดนดราม่าอีกนะคุณแม่
เออนี่เราวิจารณ์ <laughs> ความจริงก็ไม่ได้ว่าไม่อร่อยแต่แบบ
รสชาติเป็นไงรสชาติ
เรารสชาติอร่อย
คือตัวซอสเหนียวไป
มันเหนียวข้นเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเคี่ยวนานเกิน
ใช่มันรัดกุ้งเกิน ดูดิ
แม่แอนชิมนี่สิว่ามันพี่กวางบอกเค็มไปอ่ะ
เราว่าเค็มไป
อาจจะต้องทานกับข้าวหรือเปล่าคะ
กินกับข้าว
ใช่อาจจะต้องกินกับข้าวน่าจะพอดี
ลองกุ้งแล้วนะ
ปูเบิ่มมาก
อืม อ่ะเดี๋ยวกินกุ้งสิ
นี่คือมันต้องแกะก่อนใช่ไหมคะ
หนูอยากลองกินกุ้ง
ได้เอากุ้งในนู้นไหมลูก
กินไปหมดเลยหรือแกะก่อน
อันนี้ก็นะ
เอากุ้งในนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาม่าแกะให้เราแป๊บนึงเดี๋ยวชิมให้
กินทั้งเปลือกได้เลยลูก
จริงเหรอ
ลุงอูก่อน
มีกุ้งหวานกับกุ้งไม่หวานเอากุ้งแบบไหนครับเคน
หวาน
หวานอันนี้เอ่ย
หวานเปรี้ยว
อืมกินทั้งเปลือกได้จริงเหรอคะ
ได้
ไม่น่าได้นะ
เค็มไหม เค็มไปเนาะนะ
เค็มไป เติมน้ำไหม
ฮะ
เติมน้ำ
เติมน้ำร้อนไง
อ๋อ
จะเอาไปแก้ใช่ไหมแต่มัน
ไม่น่า
อืม
เค็มไปจริง
อ่ะคุณพ่ออินกินซิเค็มไปไหม
ชิมให้ครับ
เป็นแล้วเหรอ
ตักให้หนูด้วยได้ไหม อืม
ได้ได้
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ๆกุ้งอร่อยกุ้งอร่อย
กุ้งให้กี่คะแนน
กุ้งสด
อ้าว
ก้าวเพราะว่าน้ำมันมันรัดตัวไปหน่อยน้ำมันเหนียวไป
เป็นเอาอะไรนะกุ้งเหรอ
ผมว่าพอดีนะอืม
เค็มอันเนี้ยเหรอ
อืมผมชอบกินเค็มๆหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ถ้ากินกับข้าวได้พอดี
กินกับข้าวน่าจะพอดี
เอาวุ้นเส้นไหม
อืม
ไม่ต้องไปแก้หรอกป๊าป๊าเดี๋ยวมันเสีย
แต่ แต่ไม่เผ็ดมากใช่ไหม
มาหนูลองนะ
ไม่ไม่ได้เค็มมากค่ะถ้าทานกับข้าวพอได้อยู่
อร่อยพอดี
หนึ่งลองนะ
อืม
เผ็ด
เผ็ดนิดหน่อย
สำหรับคนที่กินเผ็ดอาจจะไม่รู้สึกว่าเผ็ด
เอากุ้งเอาหาง
เอาเอาเดี๋ยวมาแกะให้
อ้าวอันนี้ปูเผ็ดเหรอ
ปล่อยเผ็ดมันผัดพริกนี่ไง
อืม
โอ้เนื้อกุ้งเยอะ
เผ็ดไหม
อืมเผ็ด
โอ้
เค็มไหม
เค็ม
เนื้อกุ้ง
เค็ม
เค็มไปใช่ไหม
เยอะจัง
เอาน้ำมาเติม
กินกับข้าวก็โอเคนี่
อืม
อืม
อ่ะแม่ชิมกุ้งของเส้นจะเป็นไง
อร่อยมากกินแล้วอืมอร่อยเลย
กุ้งของเส้น
กุ้งเนื้อนุ่ม
อร่อยไหม
หรอ
เหรอ ดูเกน
เกนรีวิวเป็นนะบอกว่าอืมกุ้งเนื้อนุ่ม
กุ้งเนื้อนุ่มเหรอ เด็กๆชอบจานไหน
อืม กุ้งแล้วกัน
เหรอ
กุ้งไหนกุ้งเนี้ยเหรอ
ซอสมะขามได้เก้าเองเหรอกุ้ง
ไม่รู้ว่าไม่เคยกินไงอันเนี้ย
ไม่เคย
แปลกใหม่ดี
เคยเวลาไปรีสอร์ทอะเขาชอบมีใช่ไหม
อ่ะแม่ให้จานไหน
ตามโรงแรมที่ใต้ แม่เหรอ
แต่หนูชอบอันนี้
กุ้งอบวุ้นเส้นโอ้ยเหมือนน้องเกนเลยใจตรงกันกุ้ง
เกณก็ชอบกุ้งของเส้นเหรอ
หนูชอบกุ้งของอันนี้
อบวุ้นเส้น อ๋ออันนี้โอเค
อ๋อ
แล้วก็ชอบ orange chicken
อ่าแม่แอนชอบจานไหนครับ
ขอชิมอันนี้ค่ะแบบหนึ่งข้ามไปที่
เพราะอินกินครบยัง
กินครบแล้วครับชอบอันนี้
Orange chicken
หนูก็ชอบ orange
พี่เกสอ่ะพี่เกส
เลย
ด้วย
ยังยังขาดอีกหลายจาน
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่มาบอกด้วยเดี๋ยวไลน์มาบอกกันนะ
ไลน์มาบอก
Orange chicken จิ๋วไม่เคยกินหรอมั้ง
เอาน้อยกว่านี้
ฮะ
เอาน้อยกว่านี้
เอาไม่เป็นไรถ้าไม่หมดเดี๋ยวแม่กินให้นี่ไง
วันก่อนกินแล้วไงที่เหลือ
จิ้มจุ๊บเลย
วันนี้อร่อยกว่าเขาที่แล้วนะ
เหมือนเดิม
แม่แอนบอกกุ้งกุ้งก็อร่อย
เปรี้ยวอมหวาน
อืม
รสชาติดีแต่น้ำอาจจะแบบข้นไปนิด
ข้นไป
อย่างที่บอกน้ำมันต้องใส่กว่านี้หน่อยเนาะเอออันนี้มันมันมันเป็นก้อนไปหน่อย
อืม
อาจจะผัดนานไปนิดนึง
ดูสิเนี่ยนานไม่นาน
แต่โดยรวมอร่อยทุกจานเลยค่ะเจริญ
อันนี้เป็น chef's table นะเดี๋ยวจะเก็บตังค์เป็นรายหัวได้ไหมน้องแกง
ได้ไหมครับ
หนูลืมเอาตังค์
ใครสอนเนี่ยใครสอนเนี่ยแบบเนี้ย
เอาตังค์มา
ที่บ้านหนูเป็นแบงค์หนึ่งร้อย
หรอ
หนึ่งใบ
อ้าว
หนึ่งใบ
เกรซได้คำตอบยังคะอันไหนชอบอันไหนลูก
ชอบไก่กับกุ้ง
เขาชอบไก่กับกุ้งเหรอเพราะไม่ไก่คนชอบเยอะอะ
ใช่ไก่อร่อยนะ
เหรอ
แล้วกุ้ง
ไก่หนูก็ชอบ
อืม
กุ้งหนูก็ชอบวันนี้หนูก็
โอ้ขอบคุณมากครับ
แผนกขายของ
แต่เต้าหู้หวานนี่อร่อยมากนะเต้าหู้หวานกินมาตั้งแต่เด็ก
ปกติแบบหนูเกลียดเต้าหู้มากแต่อันนี้อร่อย
เป็นเป็นเมนูที่อาม่าทำตั้งแต่แม่เด็กๆแล้ว พี่อู๋ไปกินที่บ้านพี่เขาก็เลยเอามาทำอืม
ทำง่ายมากแค่เสี่ยงไฟไหม้บ้านเนี่ย
เมื่อกี้พี่อู๋บอกตอนทอดเต้าหู้ไฟลุกแบบเหมือนที่เราไปผึบๆที่สเปนอะ
เป็นเพราะเต้าหู้มีนบุรีน้ำมันเยอะเต้าหู้น้ำมันเยอะ
บ้านเช่า
เกือบไปเผาบ้านเขา
ตอนตอนนั้นไปเช่าบ้านที่ Airbnb
อืม
แล้วก็แอนก็ทอดอะไรไม่รู้อะไฟลุกอย่างนี้เลย ตกใจกันหมดเลยเด็กๆก็ต้องเอาผ้า
ผ้าขนหนูที่เขาเตรียมไว้ให้
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
หรอ
แล้วเราไปถ่ายรูปไปส่งสารภาพผิดว่าเราทำอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เราแอบบอกเขาว่า เอิ่มผ้าเช็ดตัวเราทำเปื้อน ขอจ่ายตังค์จะต้องทำยังไงบ้างคิดเงินค่าเท่าไหร่เขาบอกก็เดี๋ยววาง
เขาบอกว่าสิบยูโร
สิบยูโร
จบ
วางไว้บนโต๊ะกลางนั่นแหละ
แล้วก็มอบตัว
เขามีกล้องวงจรปิดป้าเปิดดู
เราคิดเลยว่าบ้านฉันมันแบบ
มันไหม้ขึ้นมาจะทำยังไงเนาะ
ตาย
เดี๋ยวเขาให้คะแนนเราไม่ดี
ถ้าเกนเป็นจะเกนยากายนะกินวิ่งหนีกันอย่างแรก
อ้าว
อืม นี่ตอนเกสกายเด็กๆพูดเก่งเท่านี้ไหม
ไม่ค่ะ
นี่เป็นเด็กที่พูดเก่งมากนะ
อืมพูดเก่ง
เกรซก็เก่งแต่ว่ามันยังไม่เก่งเท่านี้
อืมแล้วโตขึ้นมาจะขนาดไหนแต่ผู้ชายนะโตขึ้นมาจะเงียบ
ไม่
อืมเป็นไปได้
ใช่ไหม
จะเงียบไหมจะเงียบหรือจะพูดเก่งดี
ไม่อยู่
ไม่อยู่ เมื่อกี้กินข้าวเสร็จเด็กๆก็ไปดูหนังแล้วน้องเจนดูได้นิดเดียววิ่งหนีเอาจูดออกมาเลย
น่ากลัวลูกดูเรื่องรายการอ่ะ
ดูอะไรคะ
มันเป็นผีอะ
มันเป็นผี
ใช่ผีเหรอ
เขาบอกว่าหลอนมากหลอนมากดู อะไรกันไม่รู้เขาจะดู
Never Let Go
Minecraft แต่เจ้ไม่เอา
<laughs>
ก็บอก
อ่านี่กินอะไรอยู่คะเด็กจิ๋ว
อ้าว
เค้กฝีมือแม่ค่ะอร่อยมาก
เค้ก เค้กฝีมือแม่
นำเสนอเลยเป็นไง
น้ำอ่ะช็อกโกแลตอ่า
อืม
ขายได้เท่าไหร่ชิ้นนี้
เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ไม่ซื้อ
เก้าร้อยห้าสิบ
โอ้โห
โอ้โห ดีเก้าร้อยห้าสิบ
ไม่ซื้อเก้าร้อยห้าสิบไม่
เก้าร้อยห้าสิบไม่
อ๋อ
ซื้อ
ซื้อ เก้าสิบห้าซื้อ
ฮะเก้าสิบห้า
ถูกไปเหรอ
อันนี้ขายได้แบบ
ร้อย
ไปอัน
ห้า
ยี่สิบ
ว่าร้อยกว่า
ร้อยเลยนะ
เอาราคาแบบพอดีกว่าไหม
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เฮ้ยนี่ก็เวอร์เกินเค้กไก่ห้าร้อยร้อย
ร้อยร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบเอออะไรอย่างเงี้ย
ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย ราคาพอก็ประมาณเนี้ยร้อยสิบห้าอะไร
อุ้ยพอแพงกว่านี้
เนาะ
เออถ้าพออ่ะสองร้อยกว่าสามร้อย
ป้อนให้ป้อนให้หยุดหยุดหยุด
อ่ะก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยบ้านทูมาดามก็จะกลับแล้วนะฮะ
เพราะว่าน้องเกรนเขาบอกว่าปกติเวลานี้ต้องขึ้นห้องนอนแล้ว
วันนี้เป็น ใช่ไหมเกณฑ์เกณฑ์นอนกี่โมงครับ
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ
อ่าปกติน้องเกรนต้องขึ้นห้องแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
หรือจะนอนนี่ไหมล่ะเกณฑ์
เอาไหม
ให้ไปนอนกับวินนี่ เอาไหมห้องวินนี่ว่างอยู่ไม่ได้ไม่เอา โอเค อ่ะอ่ะขอบคุณมากนะคะที่มาเที่ยวบ้านวันนี้สนุกมากเวลาผ่านไปรวดเร็วเลยเนาะ อ๋อแล้วเดี๋ยวน้องเกณฑ์ป้ากวางยืมเกมเอาไว้ก่อนได้ไหม
อืม เร็วมาก
ไม่ได้
อ้าวอ่ะพี่เกฟเป็นไงวันนี้ชอบไหมฮะสนุกไหม
สนุกไหม
วันหลังมาอีกนะอืม
เต็มปากเลย สนุกมากค่ะ
อืมอ่ะขอบคุณแม่แอนด้วยอ้าวพ่ออินไปไหนแล้วพ่ออินน่ะ
เค้กก็อร่อยเพราะอินไปเข้าห้องน้ำ
เอาไปเข้าห้องน้ำอืม
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคนั้นลาไปก่อนนะสำหรับ
บ๊ายบา
ครอบครัว
ย
ได้ขอบคุณ
คุณมาดามที่มาเยี่ยม
ลุงอู๋ป้ากวางด้วยเนาะสำหรับการต้อนรับแล้วก็อาหารอร่อยๆนะคะขอบคุณน้องพิมพ์ด้วยค่ะ
ครับยินดีครับ
บ๊ายบาย